อันนี้เหยื่อนะครับ
อันนี้ ปังเนยครับ ไอ้เขียวเหลือง
โอเค เรียบร้อยครับ
ตัวนี้ตึงเลยครับ
ไซส์สวยๆครับตัวนี้หนึ่งห้าหกโล
ฝากผลงานไว้ด้วยครับ
ไซส์สวยๆนะครับ
ครับไอ้เขียวเหลืองเข้ามาอีกแล้ว แต้มแรกของน้ำเปียวครับมาถึงก็ซัดเลยครับอย่างไม่ทันสวัสดีท่านผู้ชมเลยครับ เป็นไงตึงมือไหม ตึงมือไหมโอเครู้เรื่องครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมนะครับแต้มแรก สำหรับวันนี้ว่าจะ หนักเท่าไหร่กิโลครับก็แพ้น้าเลียวนะครับ วันนี้อ่าหนึ่งกะนะครับ เอาแล้วก็แล้วครับ ไซส์น่าจะสวยอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นมันเฟื่อไอ้นั่นอยู่เอ็น ครับก็สมาชิกนักตกปลา ของจังหวัดอ่างทองครับอยู่ ก็เริ่มเดือดครับ สี่ห้าโลคงมีครับตัวนี้ ย้อนย้อนเออ ตัดได้เลยนะตัดได้เลยตัดเลย ตัดนั่นเลยเออเปิดคลิปเลย ตัวนี้ใช้หัวเชื้ออะไรครับไม่รู้รู้ไหมครับ
โอ้โหเหยื่อเบาเลยครับ
โอเค
สีแดงสีแดง
แดงครับเขียวแดงนะครับโอเค ติดตามไปชมต่อครับ ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้อ่าพอดี เมื่อกี้เตรียมตัวแป๊บเดียวก็ปลากินเลยครับ ก็เรามาอยู่ที่แพน้าเดียวนะครับอ่า อำเภอยันซื่อป่าวะเดี๋ยวเดี๋ยว อำเภอยันซื่อนะครับจังหวัดอ่างทองครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นงานแพนะครับ แพ จองแพไว้นะครับก็กะเช้ายันเย็นนะครับ อ่าก็มีเวลาไม่มากนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมนะครับว่าวันนี้ อ่าทีมงานเหยื่อเบาจะมีผลงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมมากน้อยแค่ไหนครับ ก็เป็น วันนี้ก็เป็นป่าแม่น้ำนะครับเดี๋ยวลองมาติดตามรับชม เดี๋ยวดูนะครับว่ามีใครมาร่วมทริปเราไหมครับน้องเปียวครับ กับน้องบอส ชูนิ้วนะครับเออครับโอเค น้องนิวนะครับไม่ยอมเผยหน้านะครับเพราะคนนี้เมียเยอะ <laughs> ใช่ไหม ไม่ยอมเปิดหน้าให้ดู <laughs> ครับเมื่อกี้ก็กินแบบนี้นะครับกินเตือกแบบนี้นะครับ กินง่ายๆเลยครับวันนี้ก็เตรียมเหยื่อมาหลากหลายนะครับ อ่าวันนี้ก็มีเนยเส้น เนยเส้นปั่นนะครับ ร้านปังปั่นฟิชชิ่งนะครับ อ่าสมจิตแล้วก็เหยื่อเบาของเรานะครับ อ่าตัวนี้เป็นหัวเชื้อตัวใหม่นะครับ อันนี้ไอคิวแดงครับตัวที่ใช้งานมาหลายปีแล้วครับ อ่าแล้ววันนี้ก็มีไอ ไอ เหลืองตีนแตกนะครับ แล้วก็ไอคิวดำมาดูสิครับว่าวันนี้ ผลงานหัวเชื้อของเราตัวไหนจะเด็ดนะครับ โอเคครับโปรดติดตามรับชมครับ
ครับอ่าอีกแล้วครับตัวนี้วิ่งยาวๆนะครับ ของจานหนุก
ลองดึงให้ตึงดิ
อยู่อยู่จ้ะ สวิงโบท มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย โอเค
เย้เฮ้
ปลดสาย
ติดกันแน่ โอเคครับหัวเชื้อคิวเบาเหยื่อเบาทำงานแล้วครับ ภาษาจีนเรียกว่าอะไรครับ
อ่าอาฟู
ฮะอาฟู
อาฟู
อาฟูทำงานครับ
เอาอีกแล้วครับ
มีมือถ่ายอยู่
เป็นไงครับตอนนี้
ตึงมือตึงมือ
มือตึงมือสวิงสวิงครับสวิง เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวคันไหนวะ วัดทีคันพี่นงพี่โหนกกูรวบมาหมด
โบไปนู้นไป โตครับในไซส์สวยๆ
ได้เลย
สวยครับ
โอ้เอาอีกแล้วครับเป็นคิวแดงครับตัวนี้โอเค เอาอีกแล้วครับต่อเนื่องครับนับเดียว มาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ตีแบบไหนครับ
ตีจุ๊บครับตัวนี้
ตีจุ๊บครับหัวเชื้อ
ไอ้เขี้ยวแดงไอ้เขี้ยวแดง
คิวแดงครับ
ตีมันมากเลย
วัดมาครับลงไปกินเลยนะครับ ปลาแม่น้ำ ถ้าเหยื่อใหม่ๆกินกินดูเดือดนะครับต้องขยันนะครับเป็นเหยื่อดี ดูครับตัวนี้น่าไซส์น่าจะสวยอยู่ <coughs> โอ้โห ปลาอะไรครับปลาเป็นไงครับ
เบ็ดธรรมะ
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 เบ็ดธรรมะตี
ไอ้เหี้ยมึงไม่เปิดหน้าลอกเหรอไอ้รถไอ้เหี้ยหมาเกือบแล้วนะ
แสบจัด
ไอ้เหี้ย
ศูนย์นะ
ศูนย์นะ
นิดเดียว
ไอ้เหี้ยนิดเดียวเมื่อกี้
นู่นคานุโดนละคานุโดน สวิงหนูสวิง
ไอ้เหี้ยบอลลึงจัดไอ้สัตว์
เปิดหนืดจัด
นิดเดียวจริงเนี่ย
เปิดไว้ตอนนี้
มาอีกแล้วครับ หนึ่งแต้ม คันเกือบล่วงน้ำ
เฮ้ยคันนี้ไอ้บอสเขาคันนั้นบอสเขาเลยไง
นี่มาโบทได้ปลาแล้วปลดเลย
ตกอะไรวะ
สวย
โอ้ตกเลย
มาอีกแล้วครับ ตัวนี้ใช้หัวเชื้ออะไรครับน้ำบด
สีเหลืองครับสีเหลืองครับ
เอาละเดี๋ยวเบา
เหยื่อเบาครับ
ไหนวะ จะได้กินดีเนี่ยจัดเด็ดเด็ด
แม่งเอ้ยถ่ายไปทันครับนี่วัดนะปลายไปนู่น
เป็นไงสุดยอด
ปลายลงน้ำ ใช้ปลาอยู่เป็นไง
ปลาอยู่สุดยอดเลยปลา
เออเดี๋ยวดู ปลายลูก
จะเทสักหน่อย
โหดจัด อดครับด้วย
ว้าว ติดปะ หน้าจอขึ้นปะ พลังปังไส้
กูหมาจัดกูหมาจัดแมวกูหมาจัดเลยตอนนี้
ถ่ายใกล้ๆถ่ายเอ้ย พี่ไซส์นี้วิ่งดี
ก็ดังแฮ
ไซส์นี้วิ่งดีจ้ะ
ไอ้
จัดอีกแล้วครับ
แม่งวิ่งที่ไหนอะ
ไอคิวแดงทำไมอีกแล้ว
Yes!
โอเค
โอเค
เอาอีกแล้วนับเปียว คันงงครับ
ติดต่อ
ได้เรื่องครับตัวนี้ อย่าให้หลุดนะ หลุดต้องโดดน้ำเลยนะครับตัวนี้
งมมากมันด้วยนะ
อยู่ป่ะ อยู่นะจ๊ะ มีให้ชมเรื่อยๆนะครับ โอ้โหตัวนี้กินตะกร้อนะครับ ขนมปังปั่นนะครับ ห้อยเตี๋ยวท้ายนะครับ ขนมปังเนยนะครับเนยเส้นครับตัวนี้ หัวเชื้อหัวเชื้อตัวไหนครับ
ไอคิวเหลือง
ไอคิวเหลืองครับตัวนี้กินไอคิวเหลืองโอ้โหโอ้โห โอเคครับนี่ครับตะกร้อตายครับโอเค สุดยอด
เฮ้ยเอากล้องกล้อง
อ๋อถ่ายไว้แล้ว
ยกไปยกให้จานอะ
มาอีกแล้วครับ
คุณภาพจัดครับ
ยกคะแนนไหน
อุ๊ย อันนี้เหยื่อนะครับ
อันนี้ ปังเนยครับ ไอคิวเหลือง
ปังเนยไอคิวเหลือง สูตรสองนะครับอันนี้ ทำงานอีกแล้วครับผมตีไปไม่ถึงสามนาทีนะครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นมือหน่อย
ตึงมือครับตัวนี้ อ่าสายสวยครับ
Nice.
โอเค เรียบร้อยครับ
ตัวนี้ตึงเลยครับ
ไซส์สวยๆครับตัวนี้มีห้าหก
ตึงจริงว่ะ
ฝากผลงานไว้ด้วยครับตัวนี้
โล นะครับ
ใหญ่
ไซส์สวยๆนะครับ
ครับเอ็กซ์เหลืองเข้ามาอีกแล้ว ครับ ณตอนนี้ครับปลาก็เปลี่ยนมาเป็นกิน เนยเนยเส้นนะครับเนยเส้น เราก็จะตีประมาณนี้นะครับ
ใช่ให้ดูเฉย
ก็ปลาแม่น้ำก็ต้องเปลี่ยนระบบกินเรื่อยนะครับ ไม่อยู่เฉยนะครับเราต้องเปลี่ยนแนวเรื่อยๆนะครับณตอนนี้ก็กินสไตล์นี้ แต่หัวเชื้อไอ้เขี้ยวเหลือง ฉีกไปก่อน ตอนนี้ก็ได้ประมาณประมาณเท่าไหร่เก้าตัวได้
ได้
ประมาณเก้าแต้มครับเดี๋ยวเรานับตอนเย็นอีกเที่ยวนะครับตอนนี้ก็บ่ายโมง ครึ่งได้ไหมได้บ่ายโมงครึ่ง ครับเริ่มตั้งแต่เก้าโมงนะครับก็ ถือว่าโอเคอยู่ครับสำหรับแผนนี้ครับเดี๋ยวติดตามชมตอนเย็นครับโอเคครับ
นี่นะครับเพิ่งลงไปสดๆเลยนะครับไม่ถึงห้านาทีครับ มานี่ เอาอีกแล้วครับผม
ไม่เอาไม่กล้ากลัวเปาะ
เนยเส้นครับ กับหัวเชื้อไอ้เขี้ยวเหลือง สูตรสอง
ยกมาเลยพี่
ใส่อยู่ใส่อยู่
ใส่อยู่ครับ
ใส่อยู่ใส่สวยๆครับโอเค
กูชอบจัด ชอบชอบจัดอันนะ
ป้า นี่ ต้องให้อย่างนี้ให้รู้จัก วัดให้รู้จักเอาอีกแล้วครับ เนยเส้น บวก ไอ้ขี้เหลืองสูตรสองทำงานต่อเนื่อง ไปนู้นเลยบอสเข้านี่เลย นั่นนั่นนั่นไปไปกับอาจารย์ โอเค
เดี๋ยวนั่งไป
ดูไซส์ตาม แรงดีซะด้วย เออ เอ๊บอ่าเรียบร้อยครับอีกหนึ่งแต้ม
โอเคครับมาอีกแล้วครับผลงานของเชื่ออยู่เบา ตามต่อครับ
แรงแรง ถ่ายได้ได้ได้
ใช่ก็ยังอ่ะ
กดเลย กดอยาก กดเลย มา
แย่งโอ้ย หลุดหมูอ่ะ
เนยเส้นเอาอีกแล้ว ตอนนี้
หายมีคันเลย เฮ้ย
แหม่ไซส์นี้นี่แรงดีไม่มีตก
ตัวนี้คิวแดงครับ
ไอ้เขียวแดงครับอันนี้
แรงต่อเนื่องครับ
อันนี้สมาแล้ว
ทั้งแดงทั้งเหลืองครับดุเดือดเลือดพล่านครับโอเค
สุดยอด
อยู่ไปจ้า อยู่จ้าเอาแล้วครับ นั่นนิวเอาแล้วครับ นั่นนิวตีไปแป๊บเดียวครับกินเลยนะครับ ไอคิวแดงทำงานแล้วนั่นนิว หนุดๆนะครับ ต่อเนื่องนะครับนั่นนิวนั่นนิว เอาฮะ ใส่ยูใส่ยูโอเค ป้าป้า
มาอีกแล้วครับผม
รูปแล้ว
ไอ้
รูปแล้ว ไอ้ที่มันนิ่งจัด
มันเป็นยังไงครับ
ก็ดูดิเนี่ย
คาดเหรอ
ไม่กล้าแม่งพันม้วนเข้าไป
น้านิวเบ็ดธรรมะ
หวานเจี๊ยบ มืดเลยนะ
เฮ้ย ใช้ดีซะด้วย
ครับโกสายสวยครับ
นี่ไปไหนวะ
จังหวะโบ๊ะบะ ต้องต้องปั๊บอย่างงี้นะ ใช่ปะ สู่ยายเลย อยากสู่ยายปะ ลงไม่น่าจะสู่ยายแล้ว อะไรครับ
ว่าแล้วกินแรงๆ
โอ้โห บวมปูดเลยนะไอ้ตัวเนี้ย
สายอยู่อ่ะปากกา
ไป
เราอย่างนี้ครับมาอีกแล้ว หลังจากเงียบไปสักพักหนึ่ง
ไม่แน่ใจโก้
ไอ โก้ครับ
ชา
สายสวยๆครับตะโก
ไปแล้วครับ ตะโกกแต้มที่สอง ครับอ่าสำหรับวันนี้เราเดี๋ยวก็ต้องขอตัว อ่ากำลังเก็บของนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูผลงานของเรานะครับวันนี้ว่า เราได้สักกี่แต้มนะครับเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับเดี๋ยวดูผลงาน กำลังเก็บข้าวของ เดี๋ยวเรามาดูกระชังแรกของเรา ว่าได้สักกี่แต้ม อืม กระชังแรกก็ สองสี่ห้าหกหาง สี่แต้ม ก็พอได้สนุกนะครับสำหรับกะกลางวันนะครับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัว สิบหางพอดี วันนี้เราเดินตะกั่วอยู่ที่แปดสิบกรัมนะครับแปดสิบกรัม ลูกปัด ชิ่งสี่สิบปอนด์แล้วก็ตะเบ็ดอยู่ที่เบอร์สิบห้านะครับ ที่จุกนะครับ นี่ครับเรากำลังทำความสะอาดนะครับ น้องนิวเป็นไงครับวันนี้สนุกไหมครับ
มือมันเลยอ่ะ
มือมันเลยนะครับโอเคครับน้องโบ๊ทเป็นไงครับวันนี้
ได้ครับ
พอได้นะครับโอเคครับเดี๋ยว วันนี้สวมบทบาทเป็นพันโลงให้หน่อย ครับ
เหยื่อเบาทำงานครับ
เดี๋ยวเราทำงานครับโอเคครับเดี๋ยวเราก็เดินทางกลับครับ น้องเปียวเป็นไงครับวันนี้สนุกไหม
พอได้ไฮเซียนครับผม
หาเสื้อนะครับกะเดียวนะครับวันนี้
เดียว
เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเราก็จะมาลองใหม่นะครับ เดินทางกลับครับ ครับก็ทุ่มกว่านะครับ เราก็ออกจากหมาย กำลังเดินทางกลับ อ่าก็สำหรับทริปนี้ก็ขอขอบคุณอ่า น้องนิวน้องโบ๊ท น้องวันลบนะครับที่ให้เรามาร่วมทริปสำหรับ การตกปลาในวันนี้นะครับ แก๊งนอนน้อยนะครับที่ ให้เรามาร่วมทริปในวันนี้นะครับก็ถือว่าสนุก สำหรับแพนี้ก็ยัง ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับงานกลางวัน ก็มาถึงหมายสายแล้วนะครับก็ รายละเอียดของเราก็คือวันนี้ ก็ถือว่าเอาตัวรอดได้ สำหรับ หัวเชื้อของเราแล้วก็เหยื่อของเราที่เราปรุงแต่ง ก็สำหรับแพนี้ก็กว้างขวาง ใครที่จะมาก็เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ท้ายคลิปนะครับสำหรับ แพน้าเรียวท่าแร่นะครับก็ยัง อ่าน่ามาพักผ่อน ราคาย่อมเยานะครับสำหรับ แพนี้นะครับ ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ท่านผู้ชมที่อยากจะมาลองสัมผัสดูก็ มาได้เลยนะครับสำหรับแพนี้นะครับก็ เป็นหลุมปลาอยู่ ก็ถึงฤดู ปลาลากก็ บางคนก็รวยแบบมหาศาลนะครับรวย รวยเรียกที่ว่า เอากลับกันไม่ไหวเลยนะครับปลาสำหรับแพนี้นะครับ ก็ขึ้นขึ้นอยู่กับปลานะครับว่าฝูงมันจะเข้ามาอยู่หน้าแพเราก็ ถือว่า โชคดีอ่าแต่สำหรับวันนี้เราก็พอเอาตัวรอดนะครับงานกลางวันของเรากะเดียวนะครับ ใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับการตกปลาสวาย ก็อย่าลืม เข้ามารับชมในช่องนี้ได้นะครับก็มี อะไรให้ท่านผู้ชมได้รับชมหลากหลายนะครับหรือท่านผู้ชม ที่เข้ามารับชมแล้วอยากจะให้เรา ปรับปรุงแก้ไขตรงไหนก็ ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับ การตกปลาของเราก็ไม่มีอะไรตายตัวนะครับสำหรับ การตกปลาสวาย หน้างานแล้วเราต้องพลิกแพลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็ต้องขยันนะครับสำหรับการตกปลาแม่น้ำ อ่าไม่ อ่าอยู่เฉยไม่ได้นะครับเราต้องหาวิธีให้ เขากินครับสำหรับหลุม สำหรับแพนี้ก็อยู่ไม่ไกลนะครับถ้าใครมาแพนี้ห้ามตีไกลเด็ดขาดนะครับ ปลาอยู่หน้าข้างหน้านะครับเหมือนตีหลุดมือไปอะไรประมาณนี้ได้ยิ่งดีครับ อ่ากิน อ่าโซนซ้ายนิดๆขวาตรงได้หมด ขวาได้ ประมาณนั้นนะครับสำหรับแพนี้นะครับ
ครับยังไง
ก็อ่าใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับการตกปลาสวายนะครับขอฝากช่องเหยื่อเบา Fishing Thailand ไว้ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคลิปหน้า อ่าเราจะไปตกปลาที่ไหนกันนะครับผมสำหรับงานแม่น้ำก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ฝากช่องเหยื่อเบา Fishing Thailand ไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ